ดูครับ คัมภีร์นี้ชื่อว่าคัมภีร์ทาตวัสสะทาตวัฏฐสังคหะครับ เนี่ยครับชื่อคัมภีร์เห็นไหมนะทาตวัฏฐสังคหะ อยู่ในช่วงของสังราธิกะขึ้นต้นด้วยสระอะอาอีอีอูอูไปเรื่อยนะครับ มีกันสระธิกันนั่นเองครับ อยู่ในคัมภีร์ปัญจมูลที่ผมจัดพิมพ์นะครับมี ห้าคัมภีร์ครับ ในคาถาที่สิบเก้าของคัมภีร์ทาตวัฏฐสังคหะ ในสองบาทสุดท้ายคาถานี้มีหกบาท สองบาทสุดท้ายจะมีบาทหนึ่งเกินบาทอยู่ก็คือเยคตยัตถาเตพุทธยัตถาปวัตติปาปุนัตถกาครับ ดังนั้นคำพูดนี้เป็นคำปริภาษาที่นักไวยากรณ์ทั้งหลายนิยมนำมาพูดสอนกันครับ เพื่อจะให้รู้เมื่อกี้ท่านแปลคโตว่าอวะคโตใช่ไหมไม่ได้แปลว่าไปนะครับแปลว่า รู้ครับ แปลว่ารู้ดังนั้นขมุธาตุที่แปลว่าอาจว่าไปเนี่ยใช้ในอาจว่าพุทธิแปลว่ารู้เห็นไหมครับ พุทธิแปลว่ารู้ แล้วก็ต่อไปก็จะมีคัจฉติปวัตติติให้แปลว่าปวัตตะแปลว่าปวัตตินะครับ แปลว่าปวัตติ ก็เลยให้เห็นดูว่านี่ในคัมภีร์นี้อยู่นี่นะ ที่อ้างอิงมันอยู่ตรงนี้ อ่ะกลับออกไปครับ อ้าว มันหลุดออกไปซะแล้วที่ถ่ายทอด ปิดโปรแกรมผิดตัว ถ่ายไหม นี่หลุดหรือยัง อันนี้ยังไม่หลุด คำเตือนคีสตรีมถาวร ดำเนินการต่อ มันไม่มาซะแล้ว ต้อง